เรามาแวะทานมื้อเช้ากันก่อนนะคะ
พักถึงอะไรนะชื่อร้าน ฮ้านถึงเจียงใหม่นะคะ มาชิมกันดีกว่า ไข่มดแดงก่อนเลย ไข่มดแดงคั่วเกลือนะคะ อุ้ยมีมาเพิ่มแล้ว
ยำจิ้มไก่ค่ะ อันนี้ที่ลูกค้าสั่งเพิ่มไป
คืออะไร
มีแหนมผัดไข่แล้วก็ตำมะหนุนค่ะ
อืม อ่า อืม เผ็ด อืมรสชาติจัดมากเลย แหนมผัดไข่นะคะ ร้อนจริงควันขึ้นเลย อืม อาหารราคาไม่แพงนะ เนี่ยจานละ60 60 60ร้านนี้อร่อย
ร้านฮ้านถึงเจียงใหม่ค่ะ แนะนำนะคะ ร้านนี้ราคาไม่แพงและอร่อย เราสั่งทั้งหมด 9 อย่าง ราคา 670 บาท ถือว่าโอเคเลยนะ เดี๋ยวเราไปคาเฟ่กันต่อ ไปค่ะ ไปต่อกันที่คาเฟ่ที่ฮอตฮิตมากในขณะนี้ค่ะ มาคาเฟ่
เอ้ย <laughs> ไม่สนใจ
สวัสดีค่ะ
อองตองปล่อย ไม่เอา อย่ากัดรองเท้า อ่า help ช่วยด้วย อะไร ไม่เล่น ตอนนี้เราอยู่ที่สวนทูลอินค่ะ มาทานอาหารนะคะ ร้านอยู่แถวแถวแม่ริม บรรยากาศร่มรื่นมาก ต้นไม้เยอะแล้วก็ลมเย็นสงบ มากๆเลยอะ แต่ถ้าขับรถเข้ามาแนะนำให้สังเกตป้ายนะคะ ป้ายเขาจะไม่ค่อยใหญ่มากอะ อย่าไปปักตาม Google นะ เพราะว่าอายขับเลยไป เป็นทางส่วนบุคคล ผิดทาง เดี๋ยวรอดูอาหารกันค่ะ เอา ทำไมกัดรองเท้าเราแต่ไปอ้อนคนนู้นล่ะ อันนี้คือเมนูอะไรคะ
อันนี้ม้าห่อจ้ะอันนี้ม้าหมุน ชอบเล่นผู้ชายค่ะ
อ้าว
ชอบเล่นความรุนแรง
เธอเป็นผู้หญิงหรือเปล่าไหนดูซิ อ๋อเธอเป็นผู้หญิง ถึงว่างับเราใหญ่เลย
เอาหลังทาน
อันนี้ทานกับอันนี้
จ้ะ อาหาร
มาถึงแม่ริมทั้งที แวะโป่งแยงจังเกิลรีสอร์ทสักหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเล่น จังเกิ้ลโคสเตอร์ นะคะ คนละ150ไปกันเลย สนุกดี
ยาหยีโฮเทลค่ะ ที่พักของเราในคืนนี้ มาถึงเราก็เข้าไปเช็คอินนะคะ แล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิให้เรียบร้อย พี่ๆเขาก็จะมี welcome drink ให้เรา เข้าห้องมาก็บรรยากาศดีมาก เตียงน่านอนมาก ห้องเขาจัดเป็นกระจุกกระจิกดีนะคะ ขนาดแบบกระทัดรัดน่ะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าที่เลือกที่นี่เพราะว่าเราก็เป็นแฟนคลับของเจ้าของโรงแรมนี้เอง
Oh, don't you wanna get cozy? We'll sail across an ocean of Sheets. Da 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 da. The wind, it chills you right to the bone.
อันนี้โรตีหมดแล้วเหรอ เอาที่นี่คือสุดท้ายใช่ปะโอ้โห กลับมาไม่ทัน
มันน่าจะเป็นการบอกต่อ
ยังค่ะ หนูดูจากช่อง YouTube ของเจ้าอื่นแล้วหนูก็ตามเขามา
สร้างสีสัน
ได้ทานแล้วค่ะทุกคน ปิ้ง จานที่สองจานแรกหมดไปไว เหมือนพายุ อันนี้เป็นแบบนุ่มนะคะ ชิม เมนูสุดท้ายของค่ำคืนนี้ อ๋อฮะ เข้มข้นจังเมนูนี้ ดีทั้ง3อย่าง มาลอง คืนนี้บ๊ายบายไปก่อน เจอกันพรุ่งนี้นะคะ Morning ค่ะทุกคน เช้าวันคริสต์มาส ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านพายจริณนะคะ ดูและที่น่ารักคือเขามีอันนี้ด้วย มองเห็นไหม นี่ เห็นเป็นรูปหน้าเรา เก๋ๆนะ เออ ทานข้าวกันหรือยังคะ ข้าวบ้านกง ร้านอาหารง่ายๆ ที่สั่งเป็นกับข้าวก็ได้ หรือจะราดข้าวก็ได้เหมือนกัน ถึงเวลาต้องเดินทางกลับกันแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ยังไงฝากช่อง Eyes Style ไว้ในอ้อมใจด้วยนะ ติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย